สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทสีเกด ชาแนล <coughs> สวัสดีในช่วงสายๆ นะครับพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเลาะป่า ป่ากล้วยครับ เลาะเบิ่งกล้วย ท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวชอุ่มพุ่มไสว พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ หลังจากที่เว้าเรื่องราวของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญครับ ของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง เริ่มการเริ่มงานก็คือสิช่วงบ่ายพู้นล่ะ ช่วงสายๆ แหน่จักหน่อย ก็คือสิเริ่มการเริ่มงานจั่งซี้นะครับ นี่พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ป๊าด หลังจากที่ฝนหยุดไปจักหน่อยแล้วครับนี่ ฝนหยุดไปจักนิดนึง น้ำก็ลดน้อยถอยลง เฮาก็สิได้เห็นความ โอ้ น้ำลดลงน้อยเดียว ตอนนั้นสุด แป๊บเดียวสุด ปีสุดแล้ว แถวนี้ก็สิเขียวชอุ่มพุ่มไสวแหน่จักนิดจักหน่อย เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำ อยู่ในที่ลุ่ม ทางฝั่งพู้นอยู่ในที่ดอนเนาะ สังเกตเบิ่งอยู่ในที่ลุ่ม ต้นกล้วยก็สิใหญ่แหน่จักหน่อย กล้วยก็สิตรง คันอยู่ในโคก อยู่ในโคกกล้วยก็สิน้อยจั่งซี้นะครับ มื้อนี้มื้อหยุดของหลายๆ ผู้หลายๆ คน ก็ถือโอกาสรีแลกซ์ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ช่วงที่หยังครับ ช่วงที่พักผ่อนเนาะ ของหลายๆ ผู้หลายๆ คน ไทสีเกด ชาแนล ก็เช่นเดียวกันครับ ออกมาผ่อนคลาย อยู่ในสวนกล้วยนี่ละ ลมเย็นตามธรรมชาติ ก็ถือว่าเฮาได้มาเบิ่ง ได้มาแยง ได้อยู่ในความเป็นธรรมชาติครับนี่ มันก็เฮ็ดให้เบิกบานสำราญใจ ส่วนหลายคนเฮามักธรรมชาติ แต่ก็ฝืนธรรมชาติ ฝ่าฟันธรรมชาติก็หลายหลาย ความเปลี่ยนแปลงไปโดยบ่แม่นธรรมชาตินี่ มันก็มีทั้งผลดี มันก็มีทั้งผลเสีย เฮามาเทียบเคียงศิลปินเนาะ ศิลปินอย่างแวดวงการของหมอร้องหมอลำ หลายผู้หลายคนครับ หลายผู้หลายคนเป็นหยังเข้ามาปุ๊บ พอมีเงินมีคำ ก็อยากจะแต่ง อยากจะแต่งนั่นเติมนั่นแต่งนี่ เพื่อความสดสวย เพื่อความสวยงาม เพิ่มเติมใบหน้า สร้างโหงวเฮ้งให้กับเจ้าของ เพราะบางคนว่าหน้าตาเจ้าของนี่โหงวเฮ้งบ่รับทรัพย์ โหงวเฮ้งบ่ดี ก็อยากให้เสริมดั้งขึ้นมา มันโด่งๆ เพื่อสิได้รับเงินรับคำ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง แต่บุคคลที่โด่งที่เด่นที่ดัง หลายผู้หลายคนก็บ่จำเป็นต้องเสริม บ่จำเป็นต้องแต่งอิหยังมากมาย ยกตัวอย่างเอา ศิลปินที่โด่ง ศิลปินที่เด่น ศิลปินที่ดัง ศิลปินที่เป็นต้นแบบ อย่างหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ได้เสริม บ่ได้แปลง บ่ได้แต่งอิหยังมากมายสำหรับใบหน้า ปานนั้นก็ยังมีเสน่ห์ มีเสน่ห์เฉพาะตน มีแรงดึงดูดให้กับมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ให้มาชื่นชม ให้มาชื่นชอบ เห็นบ่ครับ สุภาษิตโบราณก็แม่นอยู่ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่แต่งจั่งใดให้มันงามครับ แต่งภายในงาม ภายนอกก็งามครับ หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ ถ้าแต่งหน้าในดี มันก็ผุดผ่องมาตั้งแต่ภายใน สร้างออร่าออกมาภายนอก คือกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เฮ็ดหน้าที่ให้เจ้าของสมบูรณ์ สร้างสรรค์ผลงาน สร้างสรรค์คุณงามความดี แล้วทุกสิ่งทุกอย่างกะมาเองโดยอัตโนมัติครับ หลังจากที่เฮ็ด หลังจากที่ทำ นั่นคือศิลปินหนึ่งเดียวครับ แห่งยุค ที่บ่ต้องไปเสริมไปเติมไปแต่งอิหยังมากมาย แต่มีแฟนคลับ FC มากมาย ก็ถือว่าเป็นต้นแบบ เป็นต้นแบบ เป็นแม่แบบ บ่ว่าจะเป็นแม่แบบของความสำเร็จ บ่ว่าจะเป็นแม่แบบของการดำเนินชีวิต หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้เห็นครับ เฮ็ดให้เห็นว่าต้องทำอย่างไร เฮ็ดจั่งใดแน่ ในแต่ละมื้อแต่ละเว็น หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งทำอะไร จั่งมีคนฮัก จั่งมีคนติดตาม จั่งมีคนซัพพอร์ตมากมายถึงขนาดนี้ นี่แหละครับความเป็นธรรมชาติ บางครั้งธรรมชาติสร้างสิ่งสวยงามเสมอ ไปเสริมไปแต่งหลาย หมดเงินไปกับการเสริม หมดเงินไปกับการแต่ง แต่หยังครับ ภายนอกงาม ภายในบ่งาม มันก็คือเก่า ถ้าเว้าถึงการกระทำเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของบุคคลคนนั้นนำ ที่สิเฮ็ดให้คนฮัก ที่สิเฮ็ดให้คนหอม ที่สิเฮ็ดให้คนศรัทธาในโตในตน ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาแยงช่องไทสีเกด ชาแนล อย่าลืมครับ คายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ ผู้ใดยังทันได้กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์สร้างสรรค์ เป็นพลังบวกให้กันและกัน อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม บ่ย่างหลายเด้อครับเด้อ แดดฮ้อน